ให้แม่เร็ว ให้แม่ขอเร็วๆ อีกแล้วนะ แม่ขอ เร็วๆ มา ให้แม่นะลูกนะ เอ้ย <laughs> ให้แม่ครับ เร็วๆ ให้แม่ครับ เร็วๆ เร็ว มา เร็วๆ ให้แม่ ให้แม่ เดี๋ยวแม่จะเช็ดขาหนูแล้วไงลูก เร็ว เอา ให้แม่เร็วๆ มา เร็วๆ อ่ะ ให้แม่ครับ อ่ะ เนี่ย เนี่ย ให้แม่ครับก่อน นะ ให้แม่นะ มา แม่ เร็ว เช็ดขาหนูลูก มาให้แม่ เร็ว มา ให้แม่ ให้แม่นะ เดี๋ยว อันนั้นแม่ขอ ขอ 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 นะ แนะ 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 ทำไมล่ะลูก อันไหนแม่ ให้แม่ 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 เดี๋ยว ให้แม่ อันนั้น นะ นะ ให้แม่ อันนั้น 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 ให้แม่ ไม่เอาลูก ไม่เอา ให้แม่นะครับ คนเก่งนะลูกนะ ไม่เอา พอแล้วลูก แม่ อ่ะ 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 ให้แม่นะครับ นะ คนเก่งนะ น่ะ มาเร็วๆ เร็ว จะเอาไปไม่ได้ลูก มันเล่นไม่ได้ครับ น่ะ <laughs> กัดแม่ไม่ได้นะลูกนะ หนูจะกัดแม่ไม่ได้นะ มาให้แม่ เดี๋ยวไปเช็ดขาให้เร็วๆ มาเร็วๆ มาทิชชู่เร็วๆ มันแห้งแล้วมา อันนั้น อันนั้น หูลู่อีกแล้ว หูลู่อีกแล้ว นะ อันนั้น อะไรให้แม่นะ แล้วมันเก่ง เก่ง โอ้ ลักกี้แม่เก่งจังเลย ลักกี้เก่งจังเลย โอ้โห ลักกี้แม่เก่งจังเลย แม่ขอนะครับ ไหน เมินหน้าหนี เมินหน้าหนี เมินหน้าหนีทำไม อันนั้น เขา อันนั้น นั่น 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 โอ้ย น้ำตาไหลอะไรล่ะลูก มา มาให้แม่ โอ้ แม่ไม่ว่า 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 อ่ะ หนูเล่นก็ได้ หนูเล่นก็ได้ เดี๋ยวแม่เอาแผ่นใหม่ก็ได้ โอเคปะ โอเคปะ โอเคเนาะ หนูเอาแผ่นนี้ก็ได้ นะ เดี๋ยวแม่เอาแผ่นใหม่ก็ได้นะ เราคุยกันดีๆ นะ อย่าขู่นะ อย่าขู่นะ ไอ้ดึงหนวด ได้ดึงหนวดเลย <laughs> หมาขี้หวง มา มา เดี๋ยวให้แม่ แม่ขอ ขอ ขอ โห หวง โอเค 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 โอ้ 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 แม่ไม่แย่งแล้ว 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 ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ โอ้โห ใจเย็นค่อยให้คลายนะ ใจเย็นค่อยปล่อยนะ โอเคนะ โอเคนะ เออ เออ